สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมารีวิวเกมใหม่นะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใหม่หรอก มันเป็นเกมยอดฮิตในเกาหลีนะครับ อย่างเกม Seven Knights นะครับ แต่ว่าที่ใหม่สำหรับเราเพราะว่ามันเพิ่งมาเปิดให้บริการในประเทศไทยเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมานะครับ แล้ววันที่ผมรีวิวอยู่ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ 2 ตุลาก็เริ่มเล่นได้สักพักครับ พอเข้าใจระบบแล้วก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันครับ แต่ก่อนจะเข้าไปเริ่มเล่นเราก็ไปดู teaser สุดอลังการของมันกันก่อนเลยครับ กับเกม Seven Knights นะครับ ก็ตัวละครนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Turn-based RPG นะครับ ผลัดกันโจมตี แล้วก็เราสามารถใช้ skill ได้ skill ก็สาดกันแบบอลังการอย่างนี้เลย อย่างที่เห็น ใหญ่จริงๆครับ อันนี้ก็เริ่มเกมเข้าไปเลยนะครับ เปิดเข้ามาถึงก็จะเจอแพ็กเกจฉลองเปิดตัวนะครับ ก็คือขายของนั่นเอง ก็อันนี้เราไม่เติมอยู่แล้ว เราก็ข้ามไปก่อนนะครับ เข้ามาจะเป็นหน้าจอหลักนะครับ ก็จะเป็นแสดงตัวละครของเราทั้งหมดที่เราเอาจัดลงทีมนะครับ
Require my assistance?
นี่ก็มีคาริน อีวาน เฮเลเนีย สนิปเปอร์ แล้วก็แรคคูนน้อยนะครับ โปนของผม แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดพวกนั้นนะครับ เรามาดูที่เมนูคร่าวๆกันก่อนนะครับ เริ่มจากอันแรกนะครับ กุญแจผจญภัยนะครับผม ก็ใช้ในการไปผจญภัยนั่นแหละ ใช้1อันนะครับต่อ1แมป แล้วก็เป็นเหรียญนะครับ โกทองเอาไว้อัปเกรดอะไรพวกนี้ใช้ทองเยอะมากแต่ละอย่าง นี่ก็เป็นคริสตัลนะครับ ต่อมาเป็นรูบี้นี่ครับ เอาไว้ซื้อเปิดกาชาปองอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เป็น Glory Point นะครับ ได้จากตามฉากตาม quest อะไรพวกนี้ครับ อันนี้เป็นโทปาสนะครับ ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันก็มีบอกว่าเอาไว้ใช้เล่นหอคอย เอ๊ะ ใช่ป่ะ น่าจะเป็นพวกนี้นะ ไม่ได้ลอง ถัดมาก็จะเป็น
They have many good news to deliver.
นี่ อีเมล ก็คือของรางวัลที่เราได้จากการทำ quest อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมาอยู่ในนี้ แต่นี้เรายังไม่ได้อะไร ได้แค่กุญแจ อันนี้ก็คือเมนูนะครับ สำหรับเกมนี้เห็นไหมครับ เปิดมาถึงจะเห็นว่ามันเป็นเมนูภาษาไทยเลย นะ แต่จริงๆแล้วเราก็สามารถตั้งค่าได้แหละ เดินเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ ในตั้งค่าก็จะมีให้ปรับกราฟิกได้นะครับ ถ้าใครสเปคเครื่องไม่แรงมาก ก็ปรับมาระดับกลางระดับต่ำเพื่อให้มันเล่นได้ไหลลื่นอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ อันที่2นี่ก็เกมก็เกี่ยวกับตัวเกมนะครับ มีการแจ้งเตือนเปิดสั่นปิดการแสดง Critical ก็คืออยากลดระยะเวลานะครับ เพราะว่าฉากมันอลังการมากเวลาใช้ skill อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องเสียงนะครับ เพลงประกอบ เสียงเอฟเฟกต์ ข้อมูลตรงนี้ครับ ก็คือที่ผมบอกก็จะบอกเวอร์ชันเกม แล้วก็มีให้เลือกภาษา ใครไม่ถนัดภาษาไทยจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ ก็มี ให้เชื่อมต่อ Facebook ด้วยนะครับ หรือว่าเป็น Account ของเขาเอง ก็ ลองไปดูครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นยังไม่ได้เชื่อมต่อนะ อันนี้ก็มีคู่มือ คู่มือจริงๆแล้วด้านนอกก็จะมีนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นี่ครับ มุมนี้กดไปปุ๊บ ก็จะเป็น รายละเอียดมอนของเรานั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นเนี่ย Seven Knights ก็คือตามชื่อเกมนะครับ จะเป็นอัศวินตัวหลักของเกมนี้ ทั้ง 7 ตัว อันนี้ก็ ลูดี้ นี่อะไรเนี่ย ไอรีนนะครับ แต่ละตัวก็จะเท่ๆ stat อลังการนะครับ แน่นอนว่าหายากด้วยกว่าจะเปิดมาได้ เดี๋ยวมี4จักรพรรดิ อันนี้น่าจะยังไม่มานะครับ ยังเป็น อะไรอยู่เลย ไม่รู้คืออะไรนะครับตรงนี้ ข้ามไปเป็นเหล่านักผจญภัยนะครับ ก็คือตัวหลักตัวเนื้อเรื่อง อันนี้เท่าที่ลองเล่นมาสักพักมันเหมือนจะค่อยๆได้ มาทีละตัวนะครับ เล่นด่านแรกก็จะได้ไอ้ sniper นี่มานะครับ แล้วก็เพิ่งได้ โล่ดอกไม้ไฟเฮเลเนียมาไม่นานมานี้นะครับ นี่ก็เปิดได้แหละ จริงๆแล้ว นี่ก็เป็นอะไรเนี่ย monster และอื่นๆนะครับ ด้านล่างไม่มีอะไรจะเป็นพวก คู่มืออุปกรณ์ เนี่ย พวกอาวุธก็จะมีเป็นให้ดูเหมือนกัน นะครับ ว่าทำอะไรได้ แล้วเมื่อกี้ลืมไปนิดนึง ในคู่มือ อัศวินนะครับ เมื่อเรากดเข้าไป ก็จะดู status ได้ รวมไปถึง ดู status ตอนที่อัปเกรดแล้ว เนี่ยครับ ตอนเลเวลเท่าไหร่ ว่ามันเป็นเท่าไหร่ ว่าได้ status ยังไง อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มี skill บอก ครับ ว่ามี skill อะไรบ้าง ทำอะไรได้ นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ว่าตัวไหนทำอะไรได้ นี่มีความสัมพันธ์บอกด้วย ผมไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ไว้ทำอะไร ไว้บอกเนื้อเรื่องอะไรหรือเปล่า นะหรือว่าแบบใช้ร่วมกันแล้วจะได้ status เพิ่ม อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับ ข้ามไปก่อนมาดูเมนูต่อไปนะครับ เมื่อกี้คู่มือไปแล้วก็เป็น กิจกรรมอัศวินนะครับ ก็น่าจะเป็นอีเวนต์ของทางเซิร์ฟแหละ ว่าจะได้มอนตัวไหนเพิ่มอะไร อันนี้ก็ ยังไม่ชัวร์ฮะ <laughs> อันนี้กิจกรรมเช็คชื่อนะครับ ก็จะมีเช็คชื่อแล้วจะได้ ของอย่างนี้ได้ ruby วันที่5ครบมา7วันก็จะได้ใบสุ่ม มอน4ดาวนะครับ นี่เล่นไป14วัน2อาทิตย์ได้ใบสุ่ม5ดาว28วัน4อาทิตย์ ล็อกอินเข้ามาทุกวันนะครับ ได้ใบสุ่ม6ดาว ก็แจกใช้ได้เลยนะ อันต่อมาครับ Hot Time ก็จะเป็น เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ drop item drop ทองเพิ่มเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มีช่วงเวลาบอกก็เข้ามาดูได้เลย ช่วยเหลือ ก็เป็น เหมือน ไกด์ละกัน น่าจะเป็นไกด์บอกนะครับว่าเล่นเกมนี้ยังไง ก็เข้ามาลองอ่านดูกันได้ครับ มีภาษาไทย นี่มีข้ามขีดจำกัดด้วย ก็คือพอมันเต็มแล้วมันจะเลเวลมันเต็มแค่30ครับ เราไปบวกกันเพิ่มอีก อันนี้อีกไกล น่าจะยากกว่าจะถึงนะครับ สังคมนี่ก็ไม่มีอะไรครับ เข้าไปที่หน้าเว็บเขานะครับ เมนูแถบบนเสร็จแล้วมาดูด้านข้างก็จะเป็นพวก กล่องนำโชคอะไรเนี่ย ก็เป็นแพ็กเกจไว้ขายของนั่นแหละ แล้วก็กล่อง อะไร Game Center นะครับ ถัดมาอีกนิดนึง ตรงนี้นะครับจะเป็นชื่อเรา แล้วก็เป็นเลเวล ก็จะมี skill ของตัวละครนะครับ ก็คือจะเพิ่มทั้งหมดแหละให้กับ พวกของเรา อันนี้ต้องเลเวล10 ถึงจะปลดล็อกได้ ถ้าเรียนเลยก็ใช้ ruby เอ้า อันนี้ได้แล้วเหรอ อ๋อ ได้แล้วนะครับ เราเลเวลถึง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันงง ถัดมาก็คู่มือ อันนี้ก็เป็นเหมือน quest นะครับ ที่เราทำค้างอยู่ ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็กดรับรางวัลได้เลย แถบด้านล่าง เริ่มจากอัศวินนะครับ เข้ามา มันก็จะเป็นฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการจัดรูปแบบทีมนะครับ formation แล้วก็ มันจะมี ทีมที่แนะนำ ก็มันจะเหมือนเลือกตัวที่เด็ดที่สุดของเรามาจัดให้นะครับ เลือกรูปแบบ อันนี้ก็คือจัด formation นะครับ เหมือนเล่น winning นะครับ แถวหน้า2 แถวหลัง3 อะไรก็ว่ากันไป แต่ละ formation ก็จะได้ ค่าพลังที่ไม่เหมือนกันนะครับ จะได้โบนัสพิเศษที่ต่างกันแหละ แถวหน้าก็จะเป็นพวกที่ โดนโจมตีหนัก แล้วก็ได้ตีเขาแรงนะครับ เป็นเหมือนพวกตัวแท้งเอาไปใส่ไว้ ส่วนแถว2ก็จะโดนโจมตีเบา แล้วก็จะตีเขาเบาเหมือนกันนะครับ แต่พวกเวทนี่ไม่น่าจะเกี่ยวกัน ก็จัดทีมกันตามมอนนะครับ โอเค รูปแบบก็จะมีให้อัปเกรดอะไรได้อีก นะฮะ เพื่อเพิ่มพลัง ก็ไปลองดูกัน ต่อมาครับ ฝั่งด้านขวานี่ก็จะเป็นตัว อัศวินของเรานะครับ หรือ monster ของเรา ก็สังเกตนะครับ มันจะมี ไอคอน 3 แบบครับ จะเป็นสายป้องกัน รูปโล่นะครับ รูปดาบ แล้วก็สีเขียวเป็นรูปกางเขน ก็จะเป็น support ก็คือเป็นพวกตัวโจมตี ตัวป้องกัน ตัว support ตัว heal อะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปนะฮะ กดเข้าไปดู
Let's go on an adventure.
เป็นหน้าเมนูตรงนี้ก็จะมี เป็น status นะครับ นี่ status เมนูตรงนี้ก็คือสามารถอัปเกรดได้ อัปเกรดคือเป็นการบวก ตีบวกนะครับ ตีบวกมอน โดยให้มันกินมอนตัวอื่นเข้าไป ถ้ากินมอน1ดาวมันก็จะมี มันแล้วแต่ที่ดาวของเราอะครับ ยิ่งเราดาวเยอะ แล้วเรากินมอนที่ดาวเท่ากันก็จะ ได้โอกาสอัปเกรดเป็น 100% เลย แต่ถ้ากินที่มัน ดาวต่ำๆมันก็ต้องได้แค่ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ต้องกินหลายๆตัวครับ ใช้แพงมากเงินมีแค่ 50,000 ใช้ตั้ง 8,000 กว่า นะครับ ก็ลองกินให้ดูแล้วกัน นี่ครับ ซึ่งถ้าเลเวลเราเต็มแล้วเราตีบวกเต็มเราก็สามารถเอาไปฟิวชั่นได้นะครับ แต่นี้มันอยู่ในทีม เลยทำไม่ได้ ก็ข้ามไปก่อน อันนี้ไปดูในคู่มือได้ครับ ถัดมาตัวจัดการอุปกรณ์ก็คือ ใส่ไอเทมนั่นเอง ตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังใส่ได้แค่ 2 อันอยู่ จะใส่เพิ่มต้องเหมือนต้องปลดล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ของเราก็สามารถอัปเกรดได้ หลักการเดียวกันครับ ใช้ อาวุธนะครับ เพื่อตีบวก ใช้อาวุธอันอื่นๆมาตีบวก แล้วก็มีอะไรอีก ด้านล่างก็เป็นการจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ กำหนด leader แล้วก็มี costume นะครับ อันนี้เข้ามาดูตัวอย่าง skill ได้นะครับ นี่ ดูท่าทางมันนะครับ เท่ๆอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป มีท่าฟันปกติมัน อันนี้เวลาติด critical มีท่า เน้นความสวยงามของภาพนะครับ ไม่มีอะไร เสียเวลาครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวอื่นนะครับ
Does anyone require my assistance?
เหมือนกัน นี่ก็เป็นคำสั่งคร่าวๆนะฮะ ถัดมาที่2 quest นะครับ ก็จะแบ่ง เป็น
There are more quests left to achieve.
quest ปกติ quest ทั้งหมดนะครับ น่าจะเป็นพวกที่ทำได้ครั้งเดียว เนี่ย ก็ กำจัด monster กี่ตัวอะไรอย่างนี้ ก็ว่าไป ทำได้แล้วก็มารับรางวัลไป ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ภารกิจพิเศษ
There are more quests left to achieve.
ก็จะเป็นเหมือน พวก quest ประจำวัน quest ประจำสัปดาห์ quest ประจำเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีเวลาจำกัดนั่นเอง ทำครบแล้วก็จะรีใหม่ ตามเวลาที่กำหนดครับ ต่อมานะครับเพื่อน ก็ add เพื่อนอะไรพวกนี้เอาไว้ช่วยในเกมได้นะครับผม เนี่ยก็เพิ่มไปหรือว่าไปส่องบ้านเขาก็ได้ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก เมนูต่อมาครับ กิล อันนี้ต้องเลเวล 5 ก่อนถึงจะปลดล็อกได้นะครับ ก็จะมี เนี่ยก็เหมือนกิลแหละ แต่ผมยังไม่ <laughs> อะไรมากครับ เพราะผมเพิ่งเลเวล 6 ไปหยกๆ เพราะว่า มันจะมีพวกสงครามกิลอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ยังน่าจะยังเล่นไม่ได้ ถัดมาครับ costume ก็ซื้อของครับ ซื้อชุด
Well then, let's go on an adventure. Well then, let's go on an adventure.
เนี่ยครับ ให้มันแตกต่างไป ก็จะได้ค่า stat เพิ่มนิดหน่อยด้วย ต่อมาครับ อันนี้เข้าต่อสู้ก็คือ arena นั่นเอง แต่ว่าต้องปลดล็อกตอนเลเวล 6 แต่ก่อน จะไป arena เราไปเริ่มผจญภัยกันดีกว่าครับ กันเมนูมานาน ในหน้านี้มาถึงก็จะมีผจญภัยก็คือ quest เนื้อเรื่องปกติ นะครับ ส่วนไอหอคอยนี่ถ้าเราเพิ่งเริ่มใหม่ๆ มันจะยังไม่มีนะครับ ต้องเล่นผ่านด่านไปสักพักนึงก่อน มันถึงจะปลดล็อก ก็จะมี dungeon รายวัน ก็ต้องรอเลเวล 9 อีก ถ้ามังกรยังไม่มีใน patch นี้นะครับ รออัปเดต ไปผจญภัยครับ เข้ามาหน้าผจญภัย ก็จะเป็นนี่เลย เป็นแผนที่ มีดาวก็คือผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้ map แรก map 2 map 3 อะไรเงี้ยครับ ก็ กดเข้าไปปุ๊บก็จะมี ให้เลือก ไม่มีอะไรเลย <laughs> ให้เตรียมตัวเลยนะครับ แต่ก่อนกดเข้าไปจะมีระดับความยากอะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้เรา เตรียมเลยครับ เข้าไปลุย ก็จะมีด้านซ้ายก็เป็นทีมที่เราจัดเอาไว้นะครับ จริงๆมันมีให้เลือกเพื่อนตรงนี้ แต่เรายังไม่ได้แอดใคร ก็ไม่มีเพื่อนก็ลุยเดี่ยวครับ นี่ เข้ามาถึงในหน้านี้ก็จะมี ให้เลือกปรับ speed เป็นคูณ2 แล้วก็ใช้ skill แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะใช้ให้เอง หรือว่าเราจะกดเลือกเองก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นจองขึ้นมา1อัน พอถึงตามันก็จะ ใช้ skill นี่ skill ก็อลังการมากแต่ละตัว นี่ครับดูพระเอก โอ้โห ชิว
The power of life.
นี่ครับที่เมื่อกี้เข้าไปให้ดูเมนูตอนแรกมันมีให้ปิดพวก skill effect อะไรพวกนี้ด้วยนะ เผื่อใครไม่ชอบ ดูที่มัน กราฟิกมันในนี่เกินไปเสียเวลา ครับก็ ภาพสวยนะครับ นี่ฮะ เป็นเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลย
I owe the victory to my shield.
ตรงนี้ถ้าตัวเรายังไม่แข็งนี่ก็สู้ลำบากนะครับ
Mess with me.
ยังได้แค่2ดาวเองแสดงว่าใช้เวลาเยอะเกินไปครับ ผ่านแล้ว พอผ่านปุ๊บก็จะได้ของรางวัล แล้วก็จะมีให้เลือกว่าเล่นต่อไปหรือจะเปลี่ยนด่านอะไรอย่างนี้นะฮะ มีอะไร ต่อมาก็ ยังไม่ได้ให้เข้าไปดู ร้านค้าเลย
We have almost everything you're looking for.
ในร้านค้านะครับ ก็จะเป็นขายของ เนี่ยขายแพ็กเกจ ทอง ก็ใช้เงินซื้อเอานะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกาชาปอง เป็นการ์ดไว้สุ่มอัศวินนะครับ จะมีแบบเป็นแพ็ค10ตัว กับทีละตัวอะไรก็ว่าไปฮะ หรือถ้าไม่สุ่มตัวก็มีสุ่มอาวุธชุดเกราะ นี่ซื้อรูบี้ นี่ใช้พวกเพชรรูบี้นะครับ ซื้อกุญแจเอา รูบี้เกมนี้ ไม่รู้ว่าหายากง่ายแค่ไหนนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยกระเตื้องเลย นี่ครับ อื่นๆ เดี๋ยวเราไปสุ่มอัศวินเล่นเดียวครับ มีอยู่ 30 รูบี้ นี่ครับ 3-6 ดาว มาสุ่มเลย เฮ้ย
Will you be my target?
นักธนูจูปี้ เด้งดีเหลือเกินครับ <laughs> ไม่รู้เก่งไหม <laughs> ไปดูในคู่มือครับ นี่ ได้จูปี้มา
Will you be my target?
แล้วก็จัดเข้าทีมได้เลยฮะ อย่าเพิ่งดีกว่าเลเวลน้อย เดี๋ยวไปดู arena กันหน่อยแล้วกันครับ เมนูสุดท้ายละ arena ก็จะมีเนี่ย อะไรเนี่ย ที่เปิดแล้วเป็น arena อันนี้เป็นสงครามชิงปราสาท ก็ต้องรอเลเวล8ก่อนนะครับ มีสงครามกิลด์ต้องรออัปเดต patch หน้า เข้า arena ครับ arena เกมนี้ก็ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นพวกอันดับต้นๆของเกมนะครับ ส่วนของเราก็จะมีบอกอันดับ 6,000 กว่า ยังไม่ชนะใครเลย ก็เข้าไปสู้ได้จะมีดาบนะครับ ให้เลือก formation เลือกทีมแล้วก็เริ่มเลย
Go on an adventure.
สำหรับ Arena เกมนี้ เรากดอะไรเองไม่ได้เลยครับ มัน auto ทั้งหมด เลือกใช้ skill ไม่ได้ครับ ใช้ให้เอง
The protection.
ก็ประมาณว่าแบบไม่ต้องใช้ skill กันเอง ใครของดีกว่า เลเวลเยอะกว่าก็ชนะ
The power of light.
เราตายห่าไป2แล้ว เอาเว้ย เก็บมันได้เหมือนกัน โห นานเหมือนกันนะเนี่ย
The power of light.
เฮ้ย เราตายไป2ก่อนนะเนี่ย เหมือนจะกลับมาชนะได้ อ้าว ชนะครับ เนี่ยฮะ เป็น arena ที่
Let's go on an adventure.
<laughs> ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลย arena
Well then, let's go on an adventure.
ชนะก็ได้คะแนน นะฮะ ก็ น่าจะมีรางวัลประจำสัปดาห์นะครับ ว่าเป็นยังไงได้เท่าไหร่ เนี่ยครับ arena ไม่มีอะไร เมื่อกี้เราได้ตัวใหม่มา น่ารักดีครับ จัดเข้าทีมเลย
Will you be my target?
เราแทนไอ้แมวเหมียวนี่เลย นี่ทีมเรากลายเป็นคนทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็ไป ตรงหอคอยที่ไม่สิ้นสุด ชั้น2ครับ หอคอยนี้ อะไรเนี่ย ไม่รู้มีกี่ชั้นนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆ แต่ละชั้นก็จะมีของรางวัลให้นะครับ นี่แล้วก็เข้าไปได้เลย ใช้กุญแจนะครับ กุญแจจะต่างออกไปจากข้างนอก หอคอยเรากดใช้ skill เองได้
The protection of life.
นี่ครับ เราก็ skill เข้าไป อ้าว ชนะซะแล้ว
Will you be my target?
พวกชั้นลึกๆก็คงยากแหละครับ นี่ได้อะไรมาเนี่ย นั่นแหละครับ กุญแจหอคอย ครึ่งชั่วโมงรีทีนึงนะครับ 1 อัน ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีประมาณนี้แหละ ส่วนตัวก็ความสนุกน่าจะอยู่ที่การได้ตัวเท่ๆ จัดทีมนะครับ แล้วก็ไปชนะคนอื่น เนื้อเรื่องก็โอเคนะ มีเนื้อเรื่องให้เล่น แต่อารีนาผมว่ามันแบบ นี่ไปนะ ไม่สนุกเหมือน Summoner War เท่าไหร่ที่เราได้คิดแผนได้อะไรเองนะครับ ได้จัดทีมเอง ก็โดยรวมสำหรับเกมนี้นะครับ ผมว่าภาพสวยแหละ ใช้ได้เลย เล่นฆ่าเวลาได้ดีอยู่นะครับผม ก็ระบบค่อนข้างเยอะ มีการอัปเกรด การฟิวชั่นอะไรพวกนี้นะครับ ต้องเล่นไปสักพักแหละ มอนก็เหมือนจะต้องเติมเอา <laughs> เปิดสุ่มเอาเยอะๆหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เติมก็ต้องรอ อย่างที่บอกเดือนหนึ่งเราจะได้มอน6ดาวตัวหนึ่งเลยนะครับ ค่อยๆเล่นไปอดทนไปนะครับ ก็ใครที่ชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็คงขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวอาจจะไปเล่นต่ออีกนิดหน่อยนะฮะ โอเค แล้ววันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ